สวัสดีค่ะ มื้อนี้ พาน้อง sky มาธุระบ้านยายเด้อค่ะ เอากับข้าวมาส่งยาย ก็เลย สิพาแวะ อั่น เบิ่งวิวอ่างเก็บน้ำเด้อค่ะ วิวก็งามงาม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เป็นไงค่ะพี่น้องวิวงามบ่ อ่างเก็บน้ำห้วยโพงตอนบน อยู่ตำบลสีแก้วเด้อค่ะนี่ นี่เด้อค่ะ ก็จะประมาณนี้ มันเป็นเขื่อนเฮ็ดใหม่เด้อค่ะนี่ เป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ทางนี้จะเป็นหางมันเด้อค่ะนี่ หางอ่างเก็บน้ำ อ่างอ่างเก็บน้ำห้วยโพงตอนบน นี่นะคะ ประมาณนี้ พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งวิวค่ะ วิวงามบ่ วิวงามบ่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อนะคะ แบบงามเลย พามาชมวิวเด้อค่ะมื้อนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยโพงตอนบน ถิ่นบ้านเกิดเด้อค่ะ มื้อนี้มาธุระบ้านยาย มาธุระบ้านยาย นี่ค่ะพี่น้อง ตะเว็นจะตกดินแล้ว วิวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยโพงตอนบน มันจะเป็นอ่างที่เฮ็ดใหม่บางสองสามปีที่แล้วเด้อค่ะนี่เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเสร็จ สองสามปีที่แล้วนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง วิวงามบ่ แดดลงลมตกพอดีเลยค่ะนี่ สำหรับคนที่อยากมาออกกำลังกายก็ เหมาะมากๆเลยเด้อค่ะนี่มาออกกำลังกาย แล่น ปั่นจักรยาน ค่ะวิวมันจะงาม แบบสวย แบบสวยเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ วิวงามบ่ วิวงามอีหลี อืมวัยรุ่นก็มักมานั่งเห็นบ่ วัยรุ่นพากันมักมานั่งชมวิว นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ งาม งามบ่ค่ะพี่น้อง เห็นเด้อค่ะ เห็นเด้อค่ะจะประมาณนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ sky ชิมชอบเที่ยวเดี๋ยวหาหม่องเบิ่งหม่องงามๆมาให้ชมอีก สวัสดีค่ะ